ต้องนั่ง
ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็แวะมาเช็คอินที่ตรง สิงห์ปาร์คนะครับอันนี้เป็น
ก็เช็คอินก่อน
เป็นเป็นเป็นรถนำเที่ยวในบริเวณที่จอดรถนะฮะเป็นที่บริเวณจอดรถนะฮะอันนี้เป็นร้านประชาสัมพันธ์ร้านกาแฟร้าน ห้องน้ำอะไรก็อยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ เราก็เดิน มุมสำรวจ นั่นเป็นห้องน้ำนี่จะเข้าห้องน้ำ นี่ร้านอาหารกาแฟสตาร์บัค เป็นมุมอาหาร information มาดูตรงนี้กันแล้วมาดูตรง information information เป็นอันนี้จะเป็นของในส่วนของ สิงห์ปาร์ค
ใครโทรมา
สิงห์ปาร์
อาจารย์โทรมาเนี่ย
ครับดิ คุยดิก็รับเลยสิผมถ่ายนี่อยู่อุ้ยกระทุยอยู่อาจารย์สวัสดีครับอยู่ไหนอ่ะ
นี่อย่างยืนหันหลังอยู่นี่ไง
อยู่หันหลังอยู่นี่หันหลังอยู่นี่
นี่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 
นี่ไงหันหลังอยู่นี่เจอแล้วนี่เจออยู่นี่โอเคอ่ะโอเคครับไป ไปรถสิงห์ปาร์คอันนี้เป็นสิงห์ปาร์คเป็น information ตรงนี้เป็นคริสต์มาสคริสต์มาสต้นคริสต์มาสแล้วเข้าคริสต์มาสแล้ว คริสต์มาสเป็นคริสต์มาส
กับสิงห์อ่ะ
อ่า
ถ่ายถ่ายถ่ายคุณมาถ่ายภาคนี้
โอเคโอเคนี่
ไม่ใช่
ขออนุญาตประกาศเป็นครั้งสุดท้ายนะคะนักท่องเที่ยวที่ถือบัตรรถนำเที่ยวในรอบเวลา
ครับ
สิบสองนาฬิกาตรงนะคะเชิญขึ้นรถด้านหน้าจุดประชาสัมพันธ์ในเวลานี้ด้วยค่ะ
สิงห์ปาร์ค สิงห์ปาร์คอันนี้เป็นภาพโดยกว้าง ก็เห็นสิงห์ปาร์คด้วยไงในมุมมาแล้วก็สิงห์ปาร์คไงเป็นสิงห์ปาร์ค เห็นปะเป็นสิงห์ปาร์คก็ตามนมนี่โอเคปะ มาเร็ว ไปถ่ายรูปกันโน่นนั่นอันนั้นเป็นฟาร์มเฮาส์ เป็นโดเรมอน อันนี้เป็นคริสต์มาส สิง สิงห์ปาร์ค อันนี้เป็นสิงห์ปาร์คเป็นสัญลักษณ์ โดยรวมโดยรวมดอกไม้ห้ามเข้าไปในดอกไม้อู้สวยนะฮะ เป็นมุมที่สวยก็ถือว่าโอเคอยู่นะเป็นมุมที่สวย จับภาพก่อน จับภาพในแนวใหม่ก็โอเคนะฮะตามนี้ตาม ที่นี้แล้วก็มา ก็จะเห็นว่าดูโดยโดยรวมบรรยากาศโดยรวม ของทางสิงห์ปาร์คนะฮะเป็นสิงห์ปาร์คก็ดูสวยดี ภาพนู่นสิงห์อยู่นู่นข้างบนนู่นนะ ของสิงห์ ก็ดูสวยนะฮะ ให้มุมมุมมุมสิงห์ อาจารย์ก็อยู่ที่ตรงนู้นก็ดูสวยงามดีเป็นภาพดอกไม้ มาเร็วมาเร็ว
เห็นน้ำพวกนี้ไม่ได้
<laughs> อ๋อ เอ เอส โอ เอส อาจารย์มาแล้วไม่สิงห์ปาร์ค <laughs>
ราคาเต็ม
มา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 เร็วเร็ว เราไปทำเวลาเราดูก่อนว่านี่เป็นภาพอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศเราไปเก็บภาพแค่ตรงนั้นแหละไฮไลท์ไฮไลท์คือคือคืออยู่แค่ตรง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 สิงห์ปาร์คนั่นแหละไฮไลท์อยู่แค่ตรงนั้นอ่ะ เรามาเอาที่ตรงดอกไม้แล้วเก็บดอกภาพดอกไม้ก็แค่นั้นพอแล้ว เนี่ยเป็นภาพบรรยากาศเดินไปตรงสิงห์นะไฮไลท์อ่ะ เห็นใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูปสิงห์อยู่ตรงเนี้ยแสดงว่าสิงห์ตรงนี้ต้องมีอะไรดีสักอย่าง ใครไปใครมาก็อยู่ที่สิงห์ ก็มีอยู่แค่นี้ เร็วบรรยากาศร้อน แสดงว่าดอกไม้นี่ทำไมมันสวยจังเลยดอกไม้นี่ เนี่ยเราก็เดินไว้ที่สิงห์ บรรยากาศที่สิงห์นะครับดู สวยงามเป็นเป็นเป็นภาพ มุมกว้าง เร็วเดินมาเร็ว ช้าจังเลยเนี่ยได้ยินไหมเนี่ยมาเร็วทดสอบทดสอบเร็ว เนี่ยเป็นดอกไม้สวย ในรถเข้าไปก่อนอันนี้เป็นทางเข้ามา บริเวณทางเข้าบริเวณทางเข้า อันนี้ก็เป็นทางโดยรอบเนี่ยเป็นโดยรอบของทางสถานที่นี่เข้ามานี่ก็คือเป็นทางเข้าไป เข้าไปยันยังที่จะถ่ายรูปตรงนู้นตรงนี้คือไฮไลท์ไปมาก็ต้องมามาตรงนี้ มาถ่ายรูปตรงนี้ไฮไลท์ตรงนี้ ตรงสิงห์นี่แหละแสดงว่าสัญลักษณ์อยู่ที่สิงห์ ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย นะครับ หลักๆก็คงอยู่ที่ตรงนี้เนาะ ครับเนี่ยที่สิงห์ฮะสิงห์ปาร์ค ภาพไฮไลท์อยู่ที่สิงห์ปาร์ค ที่จริงมันมีขาตั้งแต่ไม่ได้เอาขาตั้งมาถ้าเอาขาตั้งมันก็จะเยอะ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปมุมกว้างตรงนี้ นะครับ เร็ว เอารูปหนึ่งตรงสิงห์นี่เร็ว มันมีอะไรดีที่สิงห์เนี่ย เนี่ยเป็นภาพมุมกว้างๆของทางสิงห์ปาร์ค ก็จะเป็นที่ตรงนี้นะฮะ <laughs> ตากับยาย <laughs> เดินเอาภาพมุมมุมกว้างของสิงห์เป็นสิงห์อยู่ตรงนี้ ฮะ